เวลาถ่ายรูปด้วย iPhone บางคนอาจจะเคยเจอปัญหาภาพกระตุกแบบนี้ทำให้มุมมองของภาพเปลี่ยนไปเล็กน้อย บางทีมันก็น่ารำคาญนะครับ หรืออาจจะคิดว่ากล้องเนี่ยมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า จริงๆ แล้วมันเป็นการสลับกล้องไปใช้เลนส์ Ultra Wide แบบออโต้ที่มีระยะการโฟกัสวัตถุที่ใกล้กว่าเลนส์อื่นนะครับทำให้ภาพยังโฟกัสได้เวลาเราถ่ายวัตถุใกล้ๆ ถึงแม้เราจะกดใช้เลนส์อื่นอยู่ก็ตาม ถ้าใครไม่ชอบเราสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ ให้เข้าไปที่ Setting เลื่อนลงมาที่ Camera หรือกล้องนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ เลื่อนลงมาล่างสุดที่ Macro Control หรือภาษาไทยเนี่ยจะเขียนว่าควบคุมมาโคร ให้เรากดเปิดตรงนี้ไว้ครับ หลังจากนั้นเวลาเราเปิดกล้องขึ้นมาแล้วถ่ายวัตถุใกล้ๆ จะมีสัญลักษณ์การถ่ายภาพมาโครหรือรูปดอกไม้ ขึ้นที่บริเวณด้านล่างซ้ายของจอ ถ้าเราไม่อยากให้กล้องสลับเองหรือภาพกระตุกก็กดปิดไปได้ แล้วลองเอาวัตถุมาใกล้ๆ ก็จะเห็นว่ากล้องไม่สลับหรือภาพไม่กระตุกแล้วนะครับ เวลาเราจะถ่ายมาโครจริงๆเนี่ยก็แค่กดเปิดใช้ตอนที่เราจะถ่าย แค่นี้ก็จะทำให้เราไม่เสียจังหวะเวลาจะถ่ายรูปแล้วครับ ถ้าชอบคอมเมนต์ไลค์แชร์ติดตาม เจอกันครับ